การรู้จักอันตคาหิกทิฏฐิ ไม่เกี่ยวกับการรู้อริยสัจและการประพฤติพรหมจรรย์ มาลุงกยบุตร อะไรเล่าเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าโลกเที่ยงดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าโลกไม่เที่ยงดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าโลกมีที่สิ้นสุดดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่นดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้ดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร เพราะเหตุไรนั่นจึงเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ เพราะเหตุว่า นั่นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ ความระงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อมและนิพพาน เหตุนั้นนั่นจึงเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร อะไรเล่าเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตร สัจจะว่านี้ความทุกข์ดังนี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตร สัจจะว่านี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ดังนี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตรสัจจะว่านี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตร สัจจะว่านี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตร เพราะเหตุไรนั่นจึงเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ เพราะเหตุว่า นั่นประกอบด้วยประโยชน์ นั่นเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ นั่นเป็นไปพร้อมเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับไม่เหลือ ความระงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อมและนิพพาน เหตุนั้นนั่นเราจึงพยากรณ์ มาลุงกยบุตร เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอจงถือเอาสิ่งที่เราไม่พยากรณ์โดยความเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ และสิ่งที่เราพยากรณ์โดยความเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ดังนี้เถิด มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกเที่ยงดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้ เมื่อทิฏฐิว่าโลกไม่เที่ยงดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้อีกนั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกเที่ยง หรือว่าโลกไม่เที่ยงก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติการกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกมีที่สิ้นสุด ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้ เมื่อทิฏฐิว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุด ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้อีกนั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกมีที่สิ้นสุด หรือว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติการกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่น ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้อีกนั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น หรือว่าชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่นก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติการกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้ เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีก ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้อีกนั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก หรือว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีก ก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติการกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก ก็มี ไม่มีอีกก็มี ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้ เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ ไม่มีอีกก็หามิได้ ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หามิได้อยู่นั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มี ไม่มีอีกก็มี หรือว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ ไม่มีอีกก็หามิได้ก็ตาม มีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติการกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่ 2 อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้าที่ 79-82